ธรรมะสอนใจก่อนนอน ห้าสิบ ข้อ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว ย่อมผ่านไปได้เสมอ ความทุกข์อยู่ไม่นาน หากใจไม่ยึด ใจที่วางได้คือใจที่เบา ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ แค่สงบก็พอ ความคิดมากทำให้ใจเหนื่อยโดยไม่จำเป็น ปัญหามีไว้ให้เรียนรู้ ไม่ใช่แบกไปนอน ทุกอย่างเกิดจากเหตุและปัจจัย สิ่งใดควบคุมไม่ได้ ให้ปล่อยตามธรรม ความสุขเริ่มต้นที่การยอมรับ ใจที่ให้อภัยจะหลับได้ง่าย ความสงบไม่ต้องหา แค่หยุดดิ้นรน อย่าเอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน พรุ่งนี้ยังมีโอกาสใหม่เสมอ การวางคือการดูแลใจ สิ่งใดไม่จำเป็น อย่าแบกไว้ในใจ ความพอคือความร่ำรวยที่แท้จริง ใจที่อยู่กับปัจจุบันคือใจที่ปลอดภัย ความเงียบช่วยเยียวยาใจ ทุกลมหายใจคือของขวัญจากชีวิต ไม่ต้องชนะใคร แค่ชนะใจตนเอง ความทุกข์สอนให้เราเข้าใจชีวิต ใจที่ยอมรับความจริงจะไม่ทุกข์นาน ความสุขเล็กๆ ซ่อนอยู่ในความธรรมดา สิ่งใดผ่านไปแล้วให้ผ่านไป ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกเรื่องในคืนนี้ ใจที่นิ่งทำให้มองเห็นทาง ความเมตตาเริ่มต้นที่ตัวเรา ปล่อยใจให้พักเหมือนร่างกายที่พัก ความไม่แน่นอนคือธรรมดาของชีวิต ยิ่งคาดหวังมาก ใจก็ยิ่งหนัก วางความคิดแล้วใจจะเบา ไม่มีคืนไหนมืดตลอดไป การยอมรับคือประตูแห่งความสงบ ความสุขไม่ต้องไขว่คว้า แค่ไม่ผลักไส ใจที่ไม่เปรียบเทียบจะเป็นอิสระ ชีวิตคือการฝึกใจในทุกวัน ความสงบคือพลังที่แท้จริง หลับด้วยใจที่วางแล้ว ตื่นมาจะสดใส ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สิ่งดีๆ จะมาเมื่อใจพร้อมรับ ความสุขเกิดจากใจที่รู้พอ ไม่ต้องรีบ เพราะชีวิตไม่หนีไปไหน การพักใจคือการดูแลตัวเอง ใจที่อ่อนโยนคือใจที่แข็งแรง อย่าโทษตัวเองกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คืนนี้แค่ได้พักก็เพียงพอ ความสงบคือธรรมะที่เข้าถึงได้ทุกคน ปล่อยทุกอย่างไว้กับลมหายใจ หลับอย่างมีสติคือการเริ่มต้นวันที่ดี